มา เรามากินแอปเปิ้ลพิ้งเลดี้กันค่ะคุณเพื่อนๆ สติกเกอร์วางแล้วล่ะ แต่มันติดสติกเกอร์ไว้ว่า พิงเลดี้ รูปหัวใจ มา มาซิมรสชาติมันเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดจ้ะ ฝานเปลือกมันออกก่อน สีแจ๊ดแจ๊ดสีสดใส แดงแป๊ดเลย อืม วิตามินซีมาเต็มเต็ม อร่อย มาเด้อมากินวิตามินซีนำกัน มาปอกออก อืม สดชื่นดีจ้ะ กินแล้วตาสว่าง หวานอมเปรี้ยว แซ่บกำลังดี เนื้อ เนื้อของมัน กรอบหวานอมเปรี้ยว กำลังแซ่บ ไม่ได้โม้ อืม